สวัสดีทุกคนเนาะ กะมื้อนี้กะหลายคนอาจจะบ่เห็นน้องตุ๊กปล่อยคลิปมืดมือเนาะทุกคน กะมันมีปัญหามาเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เนาะ ตุ๊กแชทหาอู้ว่าอันเอ้อู้เป็นหยังซ่องหลังบ้านของเฮาคือเข้าบ่ได้ อู้ก็ว่าโอ้ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เบิ่งเพื่อแบบว่าอันเข้าได้ หลังจากที่ปิดเครื่องแล้วก็เข้าไปแล้วก็น้องก็บอกว่าเออเข้าได้แล้วเด้อแล้วอู้ก็บ่ได้คิดหยังเนาะอู้ก็นอน ตื่นเช้ามาทีนี้ประมาณตอนสวยๆ แต่ว่าตุ๊กเดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่บ้านนะตุ๊กไปบ้านนาบ่าวเนาะ แล้วสาวปีโทรหาอู้ว่าเดี๋ยวนี้ซ่องตุ๊กขนาดเข้ามีหยังก็บ่ได้เลย แล้วก็มีรูปก็ถูกปิดอันเดียวไปเลย แล้วก็อู้ก็เลยเข้าไปก็เลยเบิ่งก็เลยรู้สึกรู้เลยเนาะว่าถูกแฮ็ก แล้วเดี๋ยวนี้ปัญหาของอู้นี่ก็คือ อู้สร้างซ่องให้น้องแต่ว่า อู้ไปลืมอ่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สำรองเวลาเวลาอ่าเวลาเฮ็ดซ่องหั้นนะว่าเวลาเวลาเวลาซ่องมีปัญหาแนวนี้แล้วเราสิกู้คืนอีเมลอันเดียวหั้นนั้นแล้วอู้ไปลืมรหัสผ่านเอ้ยบ่แม่นไปลืมรหัสไปลืมเบอร์โทร แล้วก็เลยอู้ก็เลยใช้อ่าตัวอ่าอีเมลเนาะใช้อีเมลอู้หั้นยืนยันไปแล้วยืนยันกู้คืนแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้มันให้รอท่าอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมง เห็นมึกตอนน้องตอนสปีตอนแม่กุ๊กกิ๊กแชตบอกหั้นโทรมาบอกหั้นอู้ก็หน้าเหลืองเลยเนาะคิดหยังบ่ออกเลยก็แบบเฮ็ดอะไรวะอู้ก็แชตไปถามอ่าบ่าวลาวคนอินดี้เนาะสุกเนาะก็สุกก็บอกให้อ่าเอาอีเมลสำรองมาหยังยืนยันไป ยืนยันตัวตนไปเพื่อกู้คืนมานะเดี๋ยวนี้อู้ก็กู้คืนมาแล้วรอท่าประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงว่ามันสิเป็นแนวใดแต่ว่าอู้ก็พยายามซอกหาทางอื่นที่จะแก้อีกก็คือ ลองถามหลายๆคนเบิ่งตอนนี้ก็คือซ่องหั้นก็เข้าอีเมลก็เข้าได้อยู่ทุกคนแต่ว่ามันให้เรายืนยันละยืนยันรหัสหั้นน่ะเขาเจ้าน่าจะแฮ็กไปแล้วเอารหัสอิหยังไปแล้วก็เฮ้อทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเด้อตอนนี้อู้ก็บ่ฮู้สิช่วยน้องจั่งใดแต่พยายามช่วยที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือรอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาเจ้าบอกว่าให้รอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อจะมีอ่ะแม่ฟ้าวตามแม่รอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อให้มีอ่าลิงก์ลิงก์มาเพื่อให้เรายืนยันตัวตนไปอีกสินะ เฮ้อตอนนี้อู้ก็มืดแปดด้านคือกันเนาะย้านมีความรู้สึกย้านเลยย้านว่าซ่องน้องสิหายไปหรือว่ากู้คืนมาบ่ได้หรืออิหยังจั่งใดเนาะเพราะว่าเคยเห็นซ่องหลายๆคนที่เขาเจ้าถูกแฮ็กไปซี้หั้นนะแต่ว่าเราก็บ่คิดเลยว่ามันสิมาเจอกับซ่องน้องตัวเองซี้นะกับครอบครัวตัวเองแต่ว่าอ่าสิว่าจั่งใดวะอ่าอยู่อีเมลที่อู้ตั้งให้ตุ๊กหั้นน่ะตุ๊กพัดเอาไปใส่อ่า
น้ำปลาแดกเราต้มแล้วแล้ว
Facebook นำหั้นน่ะมันก็เลยเฮ็ดตัวนี้บ่ก็เลยเฮ็ดให้ที่เขาเจ้าแบบสามารถแฮ็กได้ปกติอีเมลมันก็บ่ได้สามารถที่ว่าสิแฮ็กได้ง่ายดายถึงขนาดนั้นหั้นน่ะ <sighs> อุกใจ <laughs> สิเฮ็ดอะไรต่อไปดี ตอนนี้ก็คือบ่มีรอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเนาะตอนนี้รอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อน อูก็ต้องฮู้แหละว่าน้องก็อุกใจอยู่แต่ว่าตอนนี้อูกับตุกบ่ได้อยู่นำกันเนาะตุกบ่ได้อยู่บ้านเนาะตุกไปเฮือนน้าบ่าวอยู่ที่อ่าอยู่น้ำยอนเนาะไปเฮือนน้าบ่าวอยู่ที่ไซสมบูรณ์ไปเกี่ยมขึ้นเฮือนใหม่เพราะว่าแม่จันก็สิไปแม่เจ้าสิไปเมื่อใดแม่
วันที่หก
วันที่หกเนาะแม่จันสิไปแต่ว่าอูบ่ได้ไปอูจะเฝ้าเฮือนเนาะแต่ว่าตอนนี้ขนาดเป็นอูอูบ่แม่นเจ้าของซองอูยังอุกใจเนาะส่วนน้องเป็นเจ้าของซองแท้ๆก็น่าจะอุกใจแหละแต่ว่าน้องก็บ่ได้แสดงอาการไม่หยังออกมาดอกแต่ว่าฮู้เลยว่าต้องอุกใจแฮงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อภาวนาขอให้ได้กลับคืนมาเนาะตอนนี้ก็คือพยายามกู้แล้วก็พยายามรอท่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเบิ่งว่ามันสิมีลิงก์หยังส่งมาบ่ตามที่เขาเจ้าแจ้งเตือนหั้นบ่แฮ่ตอนนี้จักสิเฮ็ดแนวใดแฮงบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดเนาะกะสิมาบอกทุกคนประมาณนี้เนาะว่าที่เห็นช่องน้องตุ๊กเป็นแบบนั้นเนาะกะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อบ๊ายบาย